สวัสดีครับ เป็นข่าวดีอย่างยิ่งของประชาชนคนไทยนะครับ ที่ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์พระองค์ทรงนำทีมวิจัยที่สถาบันจุฬาภรณ์ สร้างยาชีววัตถุขึ้นมาสำเร็จเป็นครั้งแรกในประเทศด้วยเทคโนโลยีคนไทยล้วนๆเลยนะครับ ยาตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Trastuzumab ครับ หลายคนที่เคยได้ยินยาตัวนี้เนี่ยอาจจะเข้าใจเพียงแค่ยาตัวนี้เอาไว้รักษาโรคมะเร็งเต้านมเท่านั้นนะครับ แต่เอาจริงๆไม่ใช่ครับ มันสามารถรักษามะเร็งได้อีกหลากหลายชนิดเลยทีเดียว และที่สำคัญครับ ถ้าเรามีเทคโนโลยีที่สามารถผลิตยาตัวนี้ขึ้นมาได้แล้วล่ะก็ มันแปลว่านี่คือการก้าวสู่เทคโนโลยีขั้นถัดไปที่เราสามารถเปิดโอกาสในการผลิตสิ่งที่ดีขึ้นในอนาคตอีกมากมายในประเทศของเราโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องพึ่งต่างประเทศอีกต่อไป การค้นพบครั้งนี้และความประสบความสำเร็จในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ ดังนั้นผมก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าประชาชนคนไทยของเราเนี่ยโชคดีมากๆเลยที่สถาบันพระมหากษัตริย์ได้ทรงเล็งเห็นถึงเรื่องความสำคัญของวิทยาศาสตร์ แล้วฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะครับ พระองค์ก็ทรงก่อตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะครับ แล้วพระองค์ก็ได้นำทีมด้วยพระองค์เองเลยนะครับ ในการทำยาตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งประเทศอื่นๆเนี่ยไม่มีแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าคนไทยของเราเนี่ยโชคดีสุดๆไปเลย ยา Trastuzumab นะครับ ต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเราต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศครับ มีชื่อการค้าว่า Herceptin ในการใช้ยาตัวนี้รักษามะเร็งแต่ละคอร์สนะครับ ราคามันเป็นแสนเลยครับ แต่ถ้าเราผลิตได้ด้วยตัวเองเนี่ยราคามันถูกลงเยอะแน่นอนนะฮะ อย่างมากก็เหลือแค่หลักหมื่น ซึ่งเนี่ยจะทำให้เราไม่ขาดดุลการค้าในเรื่องนี้อีกต่อไปนะครับ มะเร็งเต้านมต้องบอกว่าเป็นมะเร็งที่คนไทยเป็นกันเยอะ แล้วก็มีปัญหากันเยอะมาก ยาตัวนี้ถ้าเข้าถึงมันไม่ได้เนี่ยก็โอกาสเสียชีวิตก็สูงนะครับ ดังนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆที่เราสามารถผลิตมันได้ด้วยตัวเอง ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าผมได้ยินข่าวเรื่องของการผลิตยา Trastuzumab มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้ว มันทำสำเร็จในตอนนั้นแล้วนะครับ แต่ว่าจำเป็นจะต้องมีการทดลองว่าสามารถผลิตได้ปริมาณมากน้อยแค่ไหน มีความบริสุทธิ์แค่ไหนหรือเปล่า แล้วก็ต้องเอาไปเทียบกับยาที่ต่างประเทศด้วยว่ามันได้ผลเหมือนกันหรือไม่นะครับ หลังจากผ่านกระบวนการนี้แล้วทั้งหมดเนี่ยจึงสามารถจดทะเบียนกับทางอย.ได้ และได้จดทะเบียนกับอย.ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี้เอง โดยใช้ชื่อยาการค้าว่า เฮอร์ดาร่า นะครับ ตัวเนี้ย เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจมากๆเลยครับ เพราะว่าต่อไปนี้นะครับ ยาตัวนี้ถ้าคุณผลิตได้ด้วยตัวเอง คนไทยที่เป็นมะเร็งเต้านมก็มีโอกาสที่จะได้ใช้ยาตัวนี้ แล้วเราก็ยังมีโอกาสในการส่งยาตัวเนี้ยไปประเทศข้างเคียงได้อีกต่างหากนะครับ เป็นการสร้างกำไรให้คนไทยได้อีกนะฮะ เทคโนโลยีในการสร้างยาตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันไม่ได้ทำกันได้ง่ายๆนะครับ มันมีความลำบากยากเย็นอีกหลายขั้นตอนนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณสามารถผลิตยาตัวนี้ขึ้นมาได้แล้วนะ มันจะมีการต่อยอดไปได้อีกเยอะ ยาตัวนี้ถือว่าเป็นยาแอนติบอดี หมายความว่ามีความเฉพาะเจาะจงกับส่วนพิเศษ ซึ่งเรียกว่า เฮอร์ ทู ที่อยู่บนมะเร็งนะครับ มันก็จะวิ่งไปจับมะเร็งแล้วก็ทำให้มะเร็งตัวนั้นเนี่ยตายไปนะครับ เขาสามารถพัฒนายาตัวเนี้ยขึ้นไปได้อีกเยอะแยะเลย เช่นเอาไอ้ตัว Trastuzumab เนี่ยไปรวมกับยาตัวอื่น เช่นเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Antibody Drug Conjugate นะครับ เขาจะเอา Trastuzumab นะครับ แล้วก็ไปแปะกับยาตัวอื่น เช่นตอนนี้ที่เรามีก็มี Emtansine นะครับ กับ Deruxtecan เนี่ยเอา Trastuzumab ตัวหนึ่ง Deruxtecan ตัวหนึ่ง ไอเนี่ยมันสามารถที่จะไปจับกับมะเร็งที่มันมี เฮอร์ ทู ได้ แล้วก็สามารถส่งยาตัวนี้เข้าไปกำจัดมะเร็งได้โดยตรง ได้ผลมากกว่าเดิมอีกต่างหากนะครับ นี่เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ หรืออาจจะไปทำเป็นเทคโนโลยี คาร์ T cell therapy นะครับ Chimeric Antigen Receptor T cell โดยใช้ตัว Trastuzumab เนี่ยเป็นตัว receptor แทนก็ได้นะครับ อันเนี้ยมีได้อีกหลากหลาย หรือจะใช้ antibody สองตัว เรียกว่า bispecific antibody ก็ได้นะครับ มี antibody สองตัวเกาะกัน เนี่ยมันมีเทคโนโลยีแบบนี้ได้อีกหลากหลายทีเดียวนะครับ เป็นการเปิดประตูเข้าสู่เทคโนโลยีขั้นถัดไปที่ต่างประเทศเขาทำกัน แต่ตอนนี้เราทำได้ในประเทศไทยแล้วครับ เนี่ยมันสุดยอดมากๆเลยนะครับ อ่ะทีนี้ผมอยากจะอธิบายให้ก่อนว่าไอ้การค้นพบยา Trastuzumab เนี่ยมันมายังไงนะครับ ต้องบอกว่าในประมาณสักปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ช่วงนั้นนะครับ มีการค้นพบที่แลบของ เอ็ม ไอ ที ว่ามันมียีนอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ในหนูชื่อว่านูเออชื่อชื่อมันหนูนะถ้าอ่านถ้าอ่านเป็นภาษาไทยก็อ่านว่าหนูก็ได้นะครับ การค้นพบยีนตัวเนี้ยชื่อว่าหนูในในหนู แล้วต่อมาก็ไปเจอว่าไอยีนตัวเนี้ยในคนเนี่ยมันก็คือชื่อว่า เฮอ เฮอ ทู เออ มันไปเจอยีนในเนี้ยในคนนะครับ แล้วก็เจอว่ามันมีความสำคัญกับโรคมะเร็งเต้านม โดยเฉพาะถ้ามะเร็งเต้านมเนี่ยมันมีการสร้าง เฮอร์ ทู ออกมาเยอะๆ มันจะทำให้มะเร็งเต้านมเนี่ยโตเร็วมากเลย แล้วก็ดื้อต่อการรักษาทำให้คนไข้เสียชีวิตได้เร็วที่สุดนะครับ ทีนี้พอมันมี เฮอร์ ทู ถูกค้นพบมาแล้วนะครับ ก็ อาจจะเริ่มคิดว่าเฮ้ยเราจะไปทำยังไงกับ เฮอร์ ทู นี้ได้ทำให้มะเร็งมันถูกยับยั้งนะครับเขาก็ต้องไปรู้ก่อนว่า เฮอร์ ทู นี่มันคืออะไรกันแน่นะครับ เฮอร์ ทู เนี่ยชื่อเต็มๆของมันคือ Human Epidermal Growth Factor Receptor ทู นะครับนี่คือชื่อเต็มๆนะฮะหรือชื่ออื่นๆ เช่น ซี ดี สามร้อยสี่สิบ Cluster of Differentiation สามร้อยสี่สิบ อีกชื่อหนึ่งคือ อี อาร์ อาร์ บี สอง นะครับ Epidermal Receptor Growth Factor สอง นะชื่อเดียวกันหมดนั่นแหละนะครับแล้ว เฮอร์ ทู เนี่ยจริงๆมันมี เฮอร์ สี่ ตัว เฮอร์ หนึ่ง เฮอร์ สอง เฮอร์ สาม เฮอร์ สี่ เราพูดกันถึง เฮอร์ ทู นะครับตัวนี้ถูกควบคุมโดยโครโมโซมคู่ที่ สิบเจ็ด แล้วตัวของมันนะครับมีหน้าที่ทำให้ตัวเซลล์ของเราเนี่ยเจริญเติบโตมีชีวิตรอดไม่ตายนะครับแล้วก็ซ่อมแซมตัวเองอยู่เรื่อยๆดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันมีความผิดปกติของ เฮอร์ ทู บนเซลล์แล้วล่ะก็ไอ้เซลล์นั้นน่ะจะไม่ตายจะโตเรื่อยๆ จะแบ่งตัวแหลกลาเลยซึ่งก็คือมะเร็งนั่นเองนะครับนี่คือการค้นพบเรื่องของ เฮอร์ ทู นะครับ ทีนี้พอเขาค้นพบมาแล้วก็มีคนฉลาดคนหนึ่งนะครับชื่อ Doctor Denis Slamon อยู่ที่ ยู ซี แอล เอ นะครับเขาผลิตยา Trastuzumab ขึ้นมาได้ครั้งแรกนะครับในประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แล้วก็จดสิทธิบัตรเอามาใช้จริงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ช่วยเหลือประชาชนที่เป็นโรคมะเร็งเต้านมไปนับล้านเลยทีเดียวนะครับอ่านับล้านเลยทีเดียวนะถือว่าเยอะมากๆนี่คือสิ่งที่มันพัฒนามาจากการดูในหนูมาในคนแล้วก็หายามาจัดการกับมันนะ แต่ เฮอร์ ทู เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ในมะเร็งเต้านมนะครับมันมีในมะเร็งชนิดอื่นๆอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมะเร็งอะไรที่เราใช้กันจริงๆนะครับหนึ่งมะเร็งเต้านมชนิดที่มี เฮอร์ ทู ต้องบอกว่ามะเร็งเต้านมมันก็มีชนิดที่ไม่มี เฮอร์ ทู เหมือนกันนะครับถ้าชนิดที่ไม่มี เฮอร์ ทู เนี่ยมันก็ไม่สามารถใช้ยาตัวนี้ได้ นะครับมันจะมีข้อยกเว้นอีกนิดนึงคือมะเร็งที่เป็นมะเร็งเต้านมที่มี เฮอร์ ทู แต่น้อยน้อยมากๆนะครับ ถ้ามี เฮอร์ ทู น้อย อันนี้ต้องใช้วิธีพิเศษนะครับเช่น drug antibody conjugate อย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปเช่นเอาเอายามาผสมกับแอนติบอดีตัวนี้ไปจับแล้วทำให้มะเร็งพวกนี้มันตายได้ง่ายขึ้นนะนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งซึ่งเขาใช้นะครับสำหรับมะเร็งเต้านมที่มี เฮอร์ ทู เยอะเกินไปมันก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ มะเร็งอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถใช้ยา Trastuzumab ได้ก็คือมะเร็งกระเพาะแล้วก็มะเร็งจุดเชื่อมต่อระหว่างกระเพาะกับตัวหลอดอาหารซึ่งเรียกว่า จี อี Junction Cancer นะครับ Gastroesophageal Junction Cancer ซึ่งไอ้พวกนี้มักจะเกิดในคนที่มีกรดไหลย้อนเป็นเวลานานๆนะครับคือกระเพาะของเราเนี่ยมันต่อกับหลอดอาหารที่มันลงมาตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วถ้ามีกรดไหลย้อนมาและคายเคืองอยู่ตรงเนี้ยบ่อยๆบ่อยๆ มันก็จะทำให้ตรงบริเวณนั้นเนี่ยกลายไปเป็นมะเร็งได้นะครับบางคนอาจจะได้เคยได้ยินคำว่า Barrett's esophagus นะครับก็คือเกิดจากการที่มีกรดไประคายเคืองตรงบริเวณนั้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเซลล์มันกลายพันธุ์ไปเป็นมะเร็งนะครับ แล้วหนึ่งในการรักษาที่เราสามารถทำได้ก็คือการใช้ Trastuzumab ตัวนี้นี่แหละนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปใช้ยาพวกนี้เราจะต้องมีการเอาชิ้นเนื้อพวกนี้มาตรวจก่อนว่ามันมี เฮอร์ ทู ที่มากเกินกว่าปกตินะครับเราถึงจะใช้ยาตัวนี้ได้ผลนะครับสองอย่างนี้เนี่ยเป็นยาที่เป็นมะเร็งที่เราใช้ Trastuzumab ได้ผลดีแล้วก็มีที่ยอมรับว่าให้ใช้ได้แล้ว แต่มันก็มีมะเร็งชนิดอื่นๆอีกที่มี เฮอร์ ทู แล้วเราสามารถใช้มันได้เช่นมะเร็งท่อของต่อมน้ำลายนะครับ salivary duct cancer นะครับเราก็สามารถใช้ยาตัวนี้ได้นะครับมะเร็งมดลูกบางชนิดเราก็สามารถใช้ได้มะเร็งกระเพาะปัสสาวะบางอย่างมะเร็งท่อน้ำดีบางตัวนะครับก็สามารถใช้ได้มะเร็งปอดบางชนิดก็ยังใช้ได้อีกต่างหากนะครับแต่ในพวกนี้ การที่เราจะบอกว่าใช้ได้ใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องไปดูก่อนว่ามันเกิดความผิดปกติอะไรขึ้นมากับ เฮอร์ ทู นะครับถ้า เฮอร์ ทู มีจำนวนมากเกินกว่าปกติอันนี้ใช้ยาตัวนี้ได้ดี อันที่สองถ้า เฮอร์ ทู เนี่ย มันมีการ มันมีการทำงานมากเกินไปเราก็สามารถใช้ได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของ เฮอร์ ทู ให้เป็นรูปแบบแปลกๆเลยเนี่ยยาตัวเนี้ยอาจจะใช้เดี่ยวๆไม่ได้ผลอาจจะต้องใช้คู่กับยาตัวอื่นๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่รายละเอียดของมะเร็งแต่ละชนิดนะครับในมะเร็งปอดเนี่ยถ้าเรา รู้เรื่องของมะเร็งปอดเราจะรู้จักการที่มันมีกลายพันธุ์ของสิ่งหนึ่งซึ่งเรียกว่า exon ยี่สิบนะครับถ้าเรามีการกลายพันธุ์ของ exon ยี่สิบเนี่ยมันจะมีปัญหาที่ เฮอร์ ทู ที่มันผิดปกติไปยา Trastuzumab เนี่ยมันพอมีที่ใช้แต่มันจะต้องให้ร่วมกับยาตัวอื่นไม่ฉะนั้นจะไม่ได้ผลนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเทคนิคในการที่หมอทางด้านของโรคมะเร็งเขาจะคิดว่าเราจะเอาอะไรไปใช้กับโรคมะเร็งแต่ละอย่างได้นะครับ เนี่ยมันก็เลยทำให้เรารู้ว่ามะเร็งตั้งหลายอย่างที่สามารถใช้ Trastuzumab ได้ นะครับแล้วการที่เราจะไปตรวจไอ้พวกนี้เราต้องเอาชิ้นเนื้อของมะเร็งแต่ละอย่างมาตรวจก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคนบอกว่าเฮ้ย เฮอร์ ทู เป็นบวกเราใช้ Trastuzumab ได้กับทุกโรคเลยมะเร็งตั้งหลายอย่าง แต่มันต้องเป็นมะเร็งชนิดที่ตอบสนองต่อยาตัวนี้ด้วยไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยมะเร็งเต้านมทุกชนิดใช้ตัวนี้ได้หมดไม่ได้ครับเราต้องเอามะเร็งเต้านมชนิดที่มี เฮอร์ ทู เยอะเท่านั้นมันถึงจะสามารถใช้ยา Trastuzumab ได้ นะครับตรงนี้ต้องเข้าใจก่อนนะดังนั้นถ้าเป็นเป็นมะเร็งอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าไปเนี่ยตัวที่ใช้ยาตัวนี้ได้แน่ๆคือมะเร็งเต้านมที่มี เฮอร์ ทู เยอะหรือมะเร็งกระเพาะกับมะเร็งที่เป็นจุดเชื่อมระหว่างกระเพาะแล้วก็หลอดอาหารตัวนี้จะสามารถใช้ได้แต่ถ้าเป็นมะเร็งชนิดอื่นยังไม่ได้มีการยอมรับให้ใช้จริงๆเราเรียกว่าการใช้แบบ off label คือไม่ได้เป็นการใช้ที่เขาเขียนไว้ว่าใช้ได้แต่จริงๆถ้าเราเอาเนื้อเยื่อมะเร็งมาตรวจแล้วมันมี เฮอร์ ทู เยอะเนี่ยเรามีโอกาสจะใช้ยาพวกนี้ได้นะครับ แน่นอนครับ ถ้าคุณอยู่ต่างประเทศแล้วเราจะใช้ยาแบบ off label อันเนี้ยไม่ได้ยากมากเราสามารถเขียนขอใช้ยาได้แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ประเทศไทยล่ะ เออ คุณอยู่ประเทศไทยแล้วสมมุติคุณเป็นมะเร็งของอ่าลำไส้ใหญ่ แล้วเราไปตรวจเจอว่ามี เฮอร์ ทู แล้วคุณจะใช้ยา Trastuzumab ไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่าย ถามว่าทำไม สมัยก่อนน่ะ คุณผลิตยาตัวเองเองไม่ได้ใช่ไหม นำเข้ามันแพง แล้วแถมมันยังไม่มีการรับรองให้ใช้ยาตัวนี้ได้ในโรคมะเร็งของลำไส้ใหญ่ เออ แต่คุณรู้ว่าด้วยกระบวนการแล้วมันใช้ได้ เพียงแต่ว่าถ้าไม่มีการยอมรับเนี่ย ไม่มีการรับรองว่าให้ใช้ได้ จะเอามาทดลองใช้ยากมากในประเทศไทยเพราะมันแพง คุณต้องมีทุนงานวิจัยสูงถึงจะทำได้ คุณไม่ใช่ต่างประเทศซึ่งมันแบบมีทุนวิจัยสูง เราสามารถจะดึงมาใช้ในกรณี off label แบบนี้ได้ แต่ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะได้แล้วนะครับ ถ้าเราทำได้เองแล้วคอสหนึ่งจากเป็นแสนอาจจะลดเหลือแค่หลักหมื่น ดังนั้นโอกาสที่คนจะเข้าถึงยาตัวนี้ได้มีเยอะมากขึ้นไม่ใช่เพียงแค่มะเร็งเต้านมแต่มะเร็งชนิดอื่นๆก็สามารถที่จะมีโอกาสได้ใช้ยาตัวนี้อีกเหมือนกันนะครับ นี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ เท่าที่ผมดู คือลดต้นทุนในการนำเข้ายาตัวนี้ได้อีกเยอะเลยนะครับ แล้วคุณสามารถที่จะใช้กับมะเร็งตัวอื่นๆได้ มีโอกาสจะใช้ในมะเร็งที่โดยปกติไม่ได้ใช้แต่เราไปตรวจเจอ เฮอร์ ทู ผิดปกติได้นะครับ มีโอกาสส่งเอายาตัวนี้ไปขายประเทศเพื่อนบ้านได้ ได้กำไรมาอีกนะครับ เพราะว่าแน่นอนถ้าคุณถ้าเกิดคุณผลิตเองแล้วส่งไปให้เขา มันไปสู้ราคากับต่างประเทศเนี่ยคุณอาจจะชนะได้ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่นะครับ เทคโนโลยีที่เรามีมันสามารถต่อยอดไปสร้างของหลายๆอย่างได้อีกเยอะ คุณสร้างแอนติบอดี Trastuzumab ได้ คุณอาจจะสร้างแอนติบอดีตัวอื่นที่คุณต้องไปซื้อจากที่อื่นมานะครับ เช่น adalimumab นะครับ rituximab อย่างเงี้ย อีกเยอะแยะเลยนะครับ ที่คุณสามารถสร้างมันได้ โดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องไปเอาเทคโนโลยีมาจากต่างประเทศ แค่คุณสร้างมันได้คุณก็มีโอกาสจะสร้างยาได้อีกหลากหลายตัวเลย ไม่ใช่แค่ตัวนี้ตัวเดียวครับ อีกหลากหลายตัวเลยขึ้นอยู่กับว่าตัวไหนเนี่ยน่าจะเป็นตัวแรกๆที่เรามาพัฒนาก่อนนะครับ พอคุณสามารถทำอย่างนี้ได้ปุ๊บ ต่อไปเกิดอะไรขึ้น โดยทั่วไปเนี่ยคนไทยจะต้องไปเรียนรู้วิธีพวกนี้จากต่างประเทศถูกไหม แต่ถ้าตอนนี้ประเทศเรามีเทคโนโลยีที่แข็งแรงแล้วล่ะ เราก็สามารถส่งคนไทยไปเรียนที่นี่ได้ครับ โดยที่คุณไม่ต้องส่งไปต่างประเทศเสียตังค์เลย เรียนที่ประเทศไทยนี่แหละ สามารถทำได้ได้โดยตัวเองด้วย เทคโนโลยีตัวเองล้วนๆเลย ถูกไหมครับ เนี่ยมันมันมีอะไรที่มากมายกว่าที่หลายๆคนคิดเยอะเลยนะครับ ทำให้ผมรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นการค้นพบที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นก้าวแรกในการนำไปสู่เทคโนโลยีใหม่ๆในอนาคตนะครับ อาจจะมีการใช้ คาร์ ที เซลล์ ใช้ยาแปลกๆที่ปกติเราไม่ค่อยได้ใช้กันในประเทศไทยนะครับ เป็นการเอามาใช้กับคนไทยได้โดยที่แบบเยอะเลยนะครับ พวกนี้นะสามารถนำไปสู่ cell therapy ได้ นำไปสู่การสร้างวัคซีนได้นะครับ เทคโนโลยีเดียวกันเลยนี่แหละ แค่เปลี่ยนอะไรนิดหน่อยมันสามารถเอาไปสร้างอะไรได้อีกมากมายมหาศาล ซึ่งเป็นประโยชน์กับคนไทยเยอะเลย ลดต้นทุนนี่แบบลดได้เยอะนะครับ เนี่ยก็คือ มันเป็นความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าถ้าเราไม่เคยเป็นคนที่ทำงานในห้องแลบมาก่อน แล้วก็เห็นขั้นตอนพวกนี้นะ หลายคนจะไม่รู้เลยว่ามันยากขนาดไหน นะครับ คือผมมาเข้าใจในเรื่องพวกนี้เพราะว่าผมเคยทำงานพวกนี้มาด้วยตัวเอง รู้เลยว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันยากขนาดไหน มีโอกาสผิดพลาดเยอะขนาดไหน บางทีเราคิดทฤษฎีดีแล้วเนี่ยเราทำออกมาแล้วมันไม่ได้อย่างที่เราคิด เราก็ไม่รู้ด้วยว่าพลาดตรงไหน นะครับ บางทีอาจจะเป็นจุดเล็กๆที่เรามองข้ามไป นะครับ แล้วพลาดผลไม่ออกมานะฮะ หรือบางทีมันมี ยี่สิบ ขั้นตอนคุณพลาดขั้นตอนที่สี่ แต่คุณไม่รู้ คุณก็ต้องไปนั่งหาตั้งแต่หนึ่งถึง ยี่สิบ ขั้นตอนว่าคุณพลาดตรงไหน แล้วบางทีต่อให้ทำดีแค่ไหนมันก็ออกมาพลาดอยู่ดีนะครับ อันเนี้ยมันไม่ง่าย แล้วต่อให้คุณผลิตยาตัวนี้ออกมาได้สำเร็จ คุณก็ต้องใช้เวลาทดลองครับ อย่างที่บอกครับ ยาตัวนี้ในประเทศไทยผลิตได้สำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่มันจะอยู่ๆผลิตเสร็จปุ๊บเอามาใช้เลยไม่ได้ครับ ต้องมีการทดลองให้แน่ใจก่อนว่า มันได้ผลเหมือนกับยาเฮอร์เซปตินที่ต่างประเทศเป๊ะ นะครับ มันถึงจะได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยหลายๆครั้งเราจะได้ยินหลายๆคนออกมาบอกว่า เออยาตัวเนี้ย ทำแล้วมันได้ผล หรือบางคนบอกว่ายายาฟ้าทะลายโจรเอาง่ายๆเลย ทดลองแล้วมันฆ่าโควิดได้นะครับ ในหลอดทดลอง นะมีการใช้ในอดีตสำหรับคนที่เป็นโรคหวัดเจ็บคอไม่สบาย เยอะแยะไปหมดมันสามารถลดไข้ได้ แต่มันไม่เพียงพอให้คุณเอาออกมาแล้วก็บอกว่ายาตัวเนี้ยใช้ในการรักษาโควิดได้ ถามว่าทำไม ถามว่าทำไม ก็เพราะว่าคุณไม่เคยเอามาทดลองกับคนที่เป็นโควิดจริงๆ เทียบกับคนที่ไม่ได้ยาฟ้าทะลายโจรไงครับ คุณไม่เคยทำแบบนั้น แต่ ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เนี่ยท่านทรงเข้าใจถึงหลักวิทยาศาสตร์อย่างถ่องแท้เลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าท่านไม่ทรงเข้าใจเรื่องพวกนี้นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยผลิตสำเร็จก็คงเอาออกมาใช้เรียบร้อยแล้ว คงจะไม่ปล่อยให้คนไทยรอนาน แต่ที่มันต้องรอนานเพราะว่าท่านทรงอยากจะให้ปลอดภัยสำหรับคนไทยจริงๆ ให้ได้มาตรฐานสากลจริงๆ ก่อนที่จะนำมาจดสิทธิบัตรยาเข้าอย.ครับ ตรงนี้สำคัญมากถึงมากที่สุดเลยที่เราต้องเข้าใจกระบวนการ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่เข้าใจกระบวนการนะ ใครว่าดีเอาออกมาใช้อันเนี้ยโอ้โห ได้เกิดปัญหาขึ้นมาเยอะแยะแน่ๆเลยนะครับ โอเค วันนี้ผมก็อยากจะเล่าเรื่องนี้ให้หลายคนฟังนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ฟังแล้วตื่นเต้นมากๆเลยครับ ที่คนไทยทำได้ ถ้าสมัยก่อนผมไม่เคยทำงานวิจัยอะไรพวกนี้มาก่อน ไม่เคยอยู่ในห้องแลบมาก่อนนะครับ ผมก็จะรู้สึกเออ มันไม่มีอะไรนี่นะ มันก็ คนไทยก็คิดได้แล้วมันยังไงนะครับ แต่ถ้าเคยทำเองมาก่อนอ่ะ มันจะเข้าใจเลยแหละว่าไอ้ของพวกนี้มันยากขนาดไหน แล้วเงินทุนต้องมีมากขนาดไหน ต้องมีคนสนับสนุนมากขนาดไหน มันถึงจะสามารถทำแบบนี้ขึ้นมาได้สำเร็จนะครับ แล้วนี่ระดับ สถาบันกษัตริย์ลงมาทำด้วยพระองค์เองเนี่ย มันแบบมันจะมีประเทศไหนในโลกที่ทำได้แบบนี้นะครับ โอเค ก็อันเนี้ยถือว่าสุดยอดจริงๆสำหรับคนไทยแล้วก็หวังว่าต่อไปในอนาคตนะครับ เราน่าจะมีการพัฒนายาชีวโมเลกุลชีววัตถุออกมามากกว่านี้อีกเยอะหลากหลายตัวนะครับ แล้วก็คงจะเป็นประโยชน์กับคนไทยโดยทั่วหน้านะงั้นวันนี้ผมเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ